เครื่อง เครื่องร้อยแปดห้า เอช โอ เจ็ด ซี ครับ เครื่องญี่ปุ่นครับเป็นเครื่องนอกครับพี่น้องเฮาสนใจนะครับเครื่องติดสบายคัสซี่สวยครับเครื่องสวย นะครับคัสซี่สวยๆคัสซี่ดีครับผม สวยมากครับผมนี่ครับเครื่องแห้งๆครับ พี่น้องเฮาสนใจนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เครื่องนอกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับนี่ครับ นี่คือสภาพภายนอกครับ นี่ครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับเครื่องนี้ยังติดนะครับใช้ยาวใช้ได้นานนะครับ ใส่กันยาวๆเลยครับผม รถสภาพจอดครับ พี่น้องเขาสนใจก็ต้องเอาไปเช็คอีกทีนึงครับ สำหรับตัวนี้แค่เอาแบตมาใส่ครับ แบตมาใส่ขี่ได้เลยครับพี่น้องครับ ช่วงยาวนะครับแก้อ้อยนะครับหรือบรรทุก ได้สามสิบตันครับนี่ครับบรรทุกได้สามสิบตัน นะครับใหญ่ยาวนะครับ พวก อะไรสภาพก็ยังดีๆอยู่นะครับ เอาเบิ้ง ช่วงล่างน้ำกันครับช่วงล่างนี้คานนะครับ เบิ้งคานคัดซี่ครับใหญ่ครับไม่ผุไม่พัง ครับ พวงมาลัย power นะครับคานคัดซีสวยมากครับ ไม่ผุไม่พังนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดครับผม นี่ครับแค่เอาแบตมาใส่ก็พร้อมใช้งานได้เลย ตัวนี้อายุการใช้งาน เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะวิ่งหนักๆช่วงล่างเนียบๆครับผม สวยครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ครับหรือโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ แบตนะครับเอาแบตมาใส่สามารถขี่กลับบ้านได้เลยครับตัวนี้ โครงสร้างสวยครับ ตัวรถยังไม่ผุไม่พังนะครับอันนี้รถสภาพจอดแต่ก็ เอาแบตมาใส่ก็ขี่ได้เลยครับ ด้านท้ายครับ ที่จะไปเช็คเพิ่มก็คือเช็คเบรกเช็คลมมันบอครับพ่ออืม อ้าว คันนี้บอกได้เลยว่าต้องไปเช็คเบรกครับเช็คเบรกเช็คลม อีกนิดหน่อย นะครับสภาพสวยครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถบรรทุกหนัก สามสิบตันได้ครับคันนี้ ต้องไปเช็คสภาพที่สวยครับผม พี่น้องเฮาที่สนใจนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมมาชมหรืออยากจะเข้ามาสอบถามนะครับเด้อ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ รถจอดนะครับก็คือเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้หัวก็สวยครับ เป็นหัวนี้สวยมากนะครับหัวไฟตา ยังสมบูรณ์อยู่นะครับสวยเลยครับ ใครอยากจะเอาไปใช้งานก็สามารถใช้งานได้เลยครับคันนี้ครับ เช็คนิดหน่อยนะครับ ดูเบรกดูไฟนะครับ เช็คเบรกเช็คไฟ สภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ นี่คือรอบนอก อันนี้รถจอดอยู่บ้านครับ จอดบ้านๆถังน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมนะครับ คานคัดซีด้านนี้สวยครับนี่ครับ ทุกอย่างก็โอเคหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดสตาร์ท ถังน้ำมันนะครับ นะครับล้อก็ยัง ใช้งานได้อีกสองสามปีสบายสบายครับ นี่ครับดูแหนบ แหนบหนาๆนะครับ คัดซีสวยครับ นะครับตัวนี้เปิดในราคา สามแสนห้าหมื่นครับผม พี่น้องเขาสนใจกัน เข้ามาเยี่ยมชมหรือ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างครับ ฝากพี่น้องเขาครับผมนี่ดูคานหน้าครับ คานคัดซีสวยครับด้านหน้า ปีกนกก็ยังสมบูรณ์นะครับ บอกเลยว่าเครื่องดีครับ เครื่องสวยแห้งๆหม้อน้ำไม่รั่วไม่ซึม นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ สภาพเครื่องสวยมากครับคัสซีตัวล่างก็ยังไม่ผุ น้ำไม่รั่วไม่ซึมครับต้องเช็คอีกนิดนึงนะครับ ก็ พร้อมใช้งานครับเอาไปก็เช็คนิดหน่อย สามารถวิ่งได้เลยครับ ส่วนหัวนี่ไม่ผุเลยครับหัว สภาพประมาณ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หัวสวยมากครับผมเนี่ยไม่ผุครับ สภาพแน่นๆครับ เอาฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องเลยครับ ถ้าอยากได้นะครับเขามาสอบถามได้นะครับภาษีขาดครับ ภาษีหกสองครับผม นะครับ ภาษีหกสองแต่ว่าสมุดเล่มอะไรมีครบ ถ้าพี่น้องเขาสนใจยังเข้ามาเยี่ยมมาชมครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาต้องขอขอบคุณครับพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ